นะครับผม มับเอ้ยยังไงล่ะนี่ เรียบร้อย สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราก็ จะมาเล่นนาคอสีเขียวโอ้โหผมบอกเลยนะว่านาคอสีเขียวเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลยนั่นเองนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เล่นแต่อะไร Dimension Break กงเบเกอร์นะฮะคลิปนี้ก็ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คนและมี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น ช่วงนี้ผมก็กลับมาเล่นนาคอสบ่อยนะฮะเพราะฉะนั้น ผมจะเริ่มคลิปนี้เป็น EP แรกก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ไต่ rank ด้วยนาคอส EP 1ผมจะลงนาคอสนะฮะนาคอสอาจจะมีตัวอื่นปรับปลายแต่ว่าส่วนใหญ่จะลงนาคอสแล้วกันนะฮะผม ประมาณนั้น เพราะว่า ตอนนี้ผมเล่นประมาณ40ดาวแล้วนะฮะประมาณ40ดาวแล้วใกล้จะ supreme แล้วนะครับผมเราจะมา rank ด้วยนาคอสกันดูสิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> มาดูกันนะมาดูกันโอเค ค่อยๆฟาร์มไปก่อนเลย นั่นแหละมาตอนนี้เราเจอเป็นฟลอเรนติโนป่านะฟลอเรนติโนป่าดึงแวบเข้าไป มับตีเข้าไปเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ชิบลาบราบเข้าไปโยกเข้าไป แทบกระดนกระดอนกระเด็นกระดอนอะไรวะ <laughs> และแก๊กมันโอ้โหป่วนเกิน ท่านผู้ชมเห็นเลขศูนย์ไหมฮะไม่รู้ว่าเป็นที่โทรศัพท์ผมหรือเปล่านะ เห็นเลขศูนย์ไหมเลขศูนย์ไอ้สกอร์ตายอ่ะมันเอียงเอียงนะเอียงเอียงนิดนึงนะ <laughs> เอียงเฉยนะเอียงเฉย งงเลย โอเคครับผมเล่นเป็นสาย damage นะตอนนี้ผมเจอโมเทนติโน่ป่ามีจะตัดแล้วใครดึงลงไป เรียบร้อยคือก็ลำช่ำด้วยไงเราต้องออกลองกินูสแล้วก็ ผมว่าต้องมีตัดลงตัดเลือดกันหน่อยแหละ เดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อน เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะเล่นเป็นสายดาบนะฮะแล้วก็รูนถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ก็จะเป็นรูน เจาะร้อยห้อยคี เจาะร้อยให้คีนะครับผม มับเอ้ยยังไงล่ะนี่ เรียบร้อยตายซะเอาได้ไงแก๊ก อึบถึงไหม ไม่ถึง เหมือนจะมาแล้วนะครับผมเหมือนจะมาแล้วบาบู เอ้าบาบูไม่อยู่เขาเริ่มเลทเหรอ หรือเขาฟาร์มช้าหรือยังไง นี่คือ skin เบนเทนของผมนะฮะ ตอนนี้แต้มนาคอสผมก็ถ้าเล่นนาคอสบ่อยอะแต้มนาคอสมันก็จะมาใช่ไหม ก็จะเก็บแต้มนาคอสไปด้วยเลยนะฮะตอนนี้น่าจะประมาณ 4,000 หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้นะ 3,000 หรือ 4,000 นี่แหละ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วครับผม ผมต้องมากลับเอาระดับประเทศให้ท่านผู้ชมดูใช่ปะล่ะ ได้เสมอ จัดปุย โปเข้าไปครึ่งหลอดฮะ คือแรงค่อนข้างสูงนะ40 ดาว แรงค่อนข้างสูงอยู่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้ค่ามาก เฮ้ยแล้วเขาได้ dark เลยไงมีทั้งโอเมนมีทั้งฟอร์เรนมีทั้งแก๊ก ไม่ออก เจาะเกาะสีแดงไม่ออกมูลานี่มันได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้แล้วบ้าบูอย่างนี้โดนผมอะ เรียบร้อยโดนไปแล้วเอ้ยปีหลังปีหลังปีหลัง นี่ไง นี่ไงตีแก๊กกันเลยไม่ต้องให้คิว2ฮะจะงัด เฮ้ย ไม่ได้เหรอ เฮ้ยจะตายแล้วโอ้โหแล้วโดนขังอีก ฮึบฮึบ อีกนิดนึงโอ้โหไม่รอดโอเคเอาเพื่อนยังบวกกันไม่จบอีกเลย นานเกินนานเกินโอ้โหเรียบร้อยคิกซี่ตัวโกง <laughs> skill เดียวหายนะ skill เดียวหาย แต่เหมือนมันไม่มีเสียงเกมอีกแล้วเสียงเกมหายอีกแล้วก็ว่าอยู่มันแปลกๆนะฮะ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเสียงเกมหายขออภัยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันเข้าหรือเปล่าเอาน้ำมาแล้วไงโอเมนชวบนี่ไงโดนลาดไปไอ้หนุ่มเว็บแดง เอ้ย ไปครับค่อยๆฟาร์มไปครับผม ใครที่ดูอยู่หรือว่าใครที่เข้าใหม่ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้การไต่แรงด้วยนาคอสของผมด้วยนะฮะ ผมจะไต่แรงด้วยนาคอสแบบบ่อยถ้านาคอสหลุดนี่ผมเล่นบ่อยมากนะครับผม แล้วท่านผู้ชมจะได้ดูคลิปนาคอสแบบจุใจนะฮะจุใจ แบบเบลอแบบโบบาโบบากันเลยทีเดียวเชียว ว่ายังไงตรงนั้น ชวบเรียบร้อยกระจุยเอ้ย กระจุยกระจุยมีกงมีกงมีล้าง จะไปเหลืออะไรอย่างงี้ฟิกเกอร์อึ๊บ โอเค ไม่มันเลยเนาะแรงสูงฆ่ากันน้อยนะฮะเน้นเดินเกมกันอย่างเดียวนะฮะ นี้เราได้ล่างนะฮะ โอเค จัดปุยเขาจัดปุย รอกันนะอันนี้ เฮ้ยด้านบนเรียบร้อยโดนนัวฮะโดนนัว เกมเนิบๆไปฮะเกมเนิบๆไปแล้วเขาได้ dark แล้วเราไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ น้องปะบูเรายังไม่เกิดโอ้โปกสอง ใจเย็นฮะใจเย็น ฟลอเรนติโน่เขาตึง เว็บล่างน่าทำอ่ะแต่ต้องช่วยกันกลางก่อน ปับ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 อึ๊บอึ๊บเอ้ยเป็นฟิกดูดมันดูเอ้ย เฮ้ย อู้มานาก็ไม่มี ผมไปแล้วได้ปะ เฮ้ยแต่หยานเล่นแล้วหยานลำหยานลำเรียบร้อยตายมับเอ้ยไม่โดน ตายไหมมับ ตายเหอะโอเคโอ้โหสวนมาได้สวยครับ ช็อตนี้ เขาเล่นลึกไปนะฮะโดนไปดิ เหลือโอเมน มาบูบ้างเขามีไหมต่อไปเราออกมูล่าเลยแล้วกันเพราะว่าฝั่งนู้นหนามาก คือเทคนิคการออกมูล่ามาสะกับออกโบเคนสเปียหรือว่า ออก เจาะเกาะเหลืองอ่ะไอ้ลองกินูสนะฮะก็คือถ้าเลือดโอ้ยฟูเรียบร้อยได้ ช่วยทันถ้าเลือดศัตรูถ้าเกาะศัตรูอ่ะ มากกว่า600ให้ออกมูรามาสะมาเลยนะครับผมสมมติว่าเราจะฆ่าฟลอเรนติโน่อย่างเงี้ยฟลอเรนติโน่เกาะมากกว่า600นะฮะเราออกมูรามาสะมาเลย เราจะตีฟลอเรนติโน่แรงขึ้นนะฮะ แต่ถ้าไม่ถึง เราก็จะออกเป็น พวกลองกินูสก็ได้นะถ้าเจอ fighter ด้วยกันแต่ว่าถ้าเกิดออกเป็น Broken Spear แนะนำว่าถ้าเราจะล้วงแต่ถ้าเราจะเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้วงแต่ตัวล้วงอ่ะล้วงแต่พวก carry กับ mage อ่ะ พวกนี้จะไม่มีเกาะใช่ไหม ก็ออก Broken Spear มาก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นอยาก burst เร็วๆออก Broken มาเจอ fighter ด้วยกันออกเจาะเกาะเหลืองนะฮะแบบไม่หนามากนะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า assassin ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่หนามากต้องการความถึกเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยต้องการลด cooldown ก็ออกลองกินูสมานะฮะแต่ถ้าแบบเจอแท้งเยอะๆ ก็ออกมูรามาสะมาเกาะมากกว่า600ออกมาเลยครับผม อาจจะไม่ต้องเจอแท้งก็ได้อาจจะเจอพวก fighter หนาๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างฟอร์เรนโอเมนอย่างเงี้ยมันออกเกาะกันอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ออกมาเลยฮะ ตอนนี้เราผมต้องออกตัดเลือดไม่งั้นฟอร์เรนมัน ดิ้นได้ไงเพราะว่าป่ากับป่ามันได้เจอกันไงมาออกตัดเลือดแล้วกันตอนนี้ นี่ไงลำอย่าลำ หยานละ หยานถอยมา <laughs> อันนี้คือเยอะอุ้ยมาแล้ว ตัวติดอีกฟอร์เรเมียบับเบิลเหรอ มาครับผม ตัดเลือด แล้วก็ดาบแดง โฟเรนสู้ผมไม่ได้ชัวร์บอกเลย เพราะผมมีตัดเลือด โอเคได้แล้วครับผม ดาร์กเลนล่างละ ส่งไปเรื่อยครับแรงสูงนี่ก็แบบว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเน้นเชิงกันมากกว่าบวกฮะเน้นเชิงกันมากกว่า เน้นทำเวฟเน้นแบบ เดินเกมมากกว่าที่จะแบบว่ามาบวกกันมั่วๆซั่วๆนะฮะ เอานี่ไงฟลอเรนติโนแหลมเหรอตายได้ง่ายๆนะนี่ไง โอ้โหแล้วยกสวยด้วยไงนี่ไงป่าเข้าไปโอ้โหติดคี 3% รูนเจาะร้อยของผมเจาะร้อยให้คี2 เม็ดนะฮะ <laughs> ผู้ชมก็คิดเอาติดคีด้วย เอายังไงเอาตายนะเอ้ยไม่ตายว่ะมึงล้างทัน ในกลาง จบได้เลยเนี่ยอย่างงี้เอ้ยโอเมนโอเมนหลอกมันใช้คิว2ฮะ ฮุกเข้าไปอู้กดคิว2ทัน เอาครึ่งหลอดแล้วนะคิกซี่ อยากเข้าอ่ะแต่อยากเข้าไปแล้ว ผมว่าต้องช่วยเพื่อนวะ ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาไม่ได้ตีบ้านไม่ได้อึ๊บอึ๊บกูตายปะเนี่ยฮึบเอาแล้วโดดตีอีกไม่ อึ๊บโอเคมาใหม่ทำไมขื่อนะมันติดแต่ผมไม่เข้าใจปะ เฮ้ย มันไม่ใช่ละมันติด อะไรครับเนี่ยจริงๆจะไม่ตายแล้วเนี่ยเกือบแล้วเกือบแพ้ เนี่ยดูพลาดแค่นิดๆหน่อยๆก็แบบโอกาสแพ้ได้เลยนะเนี่ย ป้าบ เช็คครับเช็ค ของเกิดแล้วนะเพื่อน มาเซ็ตก่อเกิดไว้ก่อน มันตันบักบักว่ะเฮ้ยฟลอเรนติโนเอามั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 น เฮ้ยไปเลยเหรอโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะอันนี้ถอยอันนี้ถอยอันนี้ถอยไม่เอาจริงเหรอเอาจริงเออ แต่ได้นะเพื่อนถ้าจะเอา เพื่อนแบบเพื่อนจะเอา บาบูแล้วก็จะเกิดแล้วเอาบาบูก่อนดีกว่าฮะ โอเครวมกับเพื่อนครับผม ยกสองเข้าไปแล้วยังไง ผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ เพื่อนจะบวกยัง เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเจ้าป้อมบนยังไม่บวกโอเคตามนั้น เอาปะล่ะเพื่อนเอ้ยกดกันได้กด skill 2กันได้ เอาฟลอเรนติโนเข้ามาอย่างนี้ตายนะ เอ้ยกดพนิด ไม่ใช่ฟลอเรนติโนนะมันโอเมนนี่ว่ะลืม โดนละลายไปไม่มีเพื่อนตามฮะ <laughs> เหมือนโยนให้เรา ตายนะน่ะฟลอเรนติโน เฮ้ยตายนะ เฮ้ยแรงนะนี่ไงป่าเข้าไปเรียบร้อยตายเลยโคตรแรงของผม เอาดูดเข้าไปแต่ว่าเลือดเราไม่พอว่ะนี่ไงป่าเข้าไป โอเค แก๊กตาย12 บาทจบบ้านนะผม โอเค ประมาณนี้ มาดูกันนะครับว่ากี่ดาวผมก็เริ่มลืมแล้วเล่นไปบ่อย เป็น41ดาวนั่นเองครับผมEP 1ของเรานะฮะนี่แต้มผม 3,000 กว่านะฮะ โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าก็บ๊ายบาย